สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง self-esteem นะครับการเคารพตัวเองนะฮะคุณเคยไหมว่าครั้งหนึ่งนะคุณเคยไม่กล้าตัดสินใจตัวเองอะไรเลยนะฮะ ไม่กล้าที่จะนำเสนอตัวเองกับใครๆ พยายามทำตัวเป็นที่รักของคนอื่น จนลืมไปว่าตัวตนของคุณคือใคร ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะฮะปัญหาเหล่านี้ ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะเบิร์ตเองก็เป็นเช่นกันนะครับ เมื่อสมัยก่อนเบิร์ตก็เป็นอย่างนี้ครับ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะทำอะไร ต้องเสียความมั่นใจนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะ ผมเองเนี่ยได้ทำลายกำแพงตรงนั้นไปแล้วลายสิ้นหมดแล้วนะครับ ผมถึงได้ทำคอร์สตัวนี้ขึ้นมานะครับ พลังมั่นหน้ากล้าสำเร็จครับ ผมได้รวบรวมข้อมูลต่างๆนะฮะจากท่านอาจารย์แล้วก็ในหนังสือต่างๆนะครับ มาเป็นคอร์สนี้นะครับ ถ้าคุณได้เรียนคอร์สนี้แล้วนะ คุณจะ สามารถที่จะ มีความเขาเรียกว่าอะไรกล้าตัดสินใจ นำเสนอตัวเองนะครับ ในสิ่งต่างๆที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวตน ไม่ว่าคุณจะขายนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าคุณสามารถทำได้ แล้วเข้าไปเจอกันนะครับในคอร์สนี้ครับ พลังมั่นหน้ากล้าสำเร็จครับ แล้วเจอกันครับ